ท่านสาธุชนพุทธบริษัท และบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ก็ขอพบกันในเรื่องธรรมวิภาคคือส่วนแห่งธรรม ที่เรียกกันว่าธรรมวิภาคก็เพราะว่าในนวโกวาทนี้ท่านแบ่งไว้เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือวินัยบัญญัติส่วนนี้เป็นเรื่องของธรรมะ จึงให้ว่าชื่อว่าธรรมวิภาค ตอนนี้ท่าน บานนี้เราคุยกันมาถึงเรื่องอะไร เรื่ององค์แห่งภิกษุ องค์แห่งภิกษุใหม่5 อย่าง จบไปแล้ว ใหม่หรือเก่าต้องทำเหมือนกัน อย่าลืมนะครับ ว่าเรื่องของพระพอเขาบอกว่าภิกษุใหม่แล้วก็เก่าคิดว่าเราไม่ต้องทำก็ได้นั่นหมายความเก่านะ่ะทรงไม่ดีแล้ว แต่ว่าถ้าเก่าทรงไม่ดีเขาไม่เรียกเก่าลายครามเขาเรียกเก่ากะลา มันหาค่าไม่ได้ฉะนั้นถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าประเภทลายครามยิ่งเก่าเท่าไรก็ยิ่งมีค่ามากเท่านั้น วันนี้ก็ขอกล่าวถึงองค์แห่งธรรมกถึก คือธรรมกถึกนี่ก็แปลว่านักเทศน์ มี5 อย่างการจะเป็นนักเทศน์เขาต้องแสดงกันอย่างนี้ หนึ่งเวลาแสดงธรรม แสดงไปโดยลำดับ ไม่ตัดลัดให้ขาดใจความ ต้องถือใจความเป็นสำคัญ อันนี้ผมเห็นจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะไม่ใช่ข้อวัดปฏิบัติอะไรมากมายนัก <coughs> สองต้องอ้างเหตุอ้างผลแนะนำให้บุคคลผู้ฟังเข้าใจ สามตั้งจิตเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง ข้อนี้สำคัญนะครับ อย่าไปตั้งใจรับจ้างเทศ ก็มีนักเทศที่มีเยอะ สมัยผมเป็นนักเทศอยู่นี่มีพบ บางทีใครเข้ามานิมนต์หลายๆเจ้ารับไว้แล้วก็เลือก ว่าที่แถวไหนจังหวัดไหนเขตไหนเขาเคยถวายมากตนเองไปทางนั้น และถ้าทางใดที่เขาเคยมาถวายมาน้อยๆทิศนั้นก็ให้คนอื่นไปแทน ถ้านักเทศเป็นอย่างนี้แล้วก็บางทีคนฟังไปสวรรค์ แต่ท่านนักเทศเองก็คงจะดันไปนรกก็มีความโลภ แต่การเทศนี่เราเทศสอนให้คนอื่นเขาไม่โลภเขาไม่โกรธเขาไม่หลง แต่เราเองตั้งใจโลภแล้วก็เสร็จ ไม่ต้องห่วงละ ไม่นั้นว่าข้อสามได้บอกให้ตั้งจิตเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังอย่าหวังในลาภสักการะ เขาจะติดเครื่องกันมากติดเครื่องกันน้อยไม่ติดเลยก็ช่างเราถือว่าให้ทำเป็นทาน จำพระบาลีไว้ว่าสัพพทานังธรรมทานังจินาติ การให้ทำเป็นทานมีอานิสงส์ชนะทานทั้งปวงเป็นอานิสงส์เลิศเพราะเราให้ปัญญาเราก็เกิดปัญญา สี่ไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ ห้าไม่แสดงธรรม กระทบตนและผู้อื่น คือว่ายกตนเสียดสีคนอื่น ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก พึงตั้งองค์อยู่ในองค์ห้าประการนี้ไว้ในตน เป็นอันว่านี้ไม่มีคำอธิบายมากขอย้อนนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจจำได้ ว่านักเทศน์หรือว่าธรรมกถึก ต้องมีองค์ครบแบบนี้ หรือว่าเราจะเรียกกันว่าจริยาก็ได้หนึ่งแสดงธรรมไปตามลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความ สองอ้างเหตุผลแนะนำให้ผู้ฟังเข้าใจ สามตั้งใจเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง สี่ไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ ห้าไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่นคือว่ายกตนเสียดสีผู้อื่น ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึกคือนักเทศน์ จะพึงต้องตั้งองค์ห้าประการนี้ไว้ในตนเสมอ อันนี้ก็ขอไม่อธิบายนะครับ เพราะไม่มีอะไรมากต่อไปก็ ธรรมสวนานิสงส์นี่เป็นบาลี หมายความอานิสงส์แห่งการฟังธรรมห้าอย่าง อานิสงส์นี่หมายถึงว่าผลที่เราจะพึงได้จากการฟังธรรม แต่ขืนบอกอานิสงส์อานิสงส์เดี๋ยวไม่รู้อานิสงส์เป็นยังไง อานิสงส์นี่ก็คือผลที่เราจะได้จากการฟังธรรมนี่เรียกว่าอานิสงส์การฟังธรรม หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ไม่ยากนะ สองสิ่งใดที่เคยฟังแล้วแต่ไม่เข้าใจชัด ถ้าเราฟังซ้ำก็เป็นเหตุเข้าใจชัดขึ้น สามบรรเทาความสงสัยที่ได้ถ้าเราสงสัยอยู่บังเอิญได้ฟังจิตนั้นสิ่งนั้นที่เราสงสัยแล้วก็คลายความสงสัยได้ สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ก็หมายความว่าถ้าเขาเทศตรงไปตรงมา บังเอิญความเห็นของเราไม่ตรงไม่ถูกไม่ต้องก็สามารถจะแก้ความเห็นให้ถูกต้องได้ ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส หมายความว่ากันในขณะที่เรานั่งฟังธรรมอยู่ จิตมันว่างจากกิเลสที่ว่าอารมณ์ผ่องใส อันนี้ก็ขอไม่อธิบายนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมากอธิบายไปมันก็ยุ่งเปล่า ก็ขอต่อไปเลย อันนี้ถ้าเรียกว่าพละพละนี่แปลกำลัง พละคือธรรมที่เป็นกำลังห้าอย่าง หนึ่งศรัทธาความเชื่อ สองวิริยะความเพียร สามสติความระลึกได้ สี่สมาธิความตั้งใจมั่น ห้าปัญญาความรอบรู้ ของห้าอย่างนี้บางทีที่เขาเรียกอินทรีย์ เพราะว่าเป็นใหญ่ในกิจของตน อินทรีย์แปลความเป็นใหญ่นะครับกำลังของเราที่จะเข้าถึงความดีมีห้าอย่าง ได้แก่หนึ่งศรัทธาความเชื่อผมขออธิบายนิดหนึ่งอันนี้ไม่มาก ศรัทธาความเชื่อตัวนี้จะต้องเชื่อด้วยประกอบไปด้วยปัญญา ถ้าหากว่าเชื่อด้วยอธิโมกขศรัทธาพระพุทธเจ้าทรงติ คำว่าอธิโมกขศรัทธานี้แปลว่าน้อมใจเชื่อ ใครเขาพูดอะไรมาก็ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อน เชื่อเลยทีเดียว อันนี้ว่าจะพูดน้อยก็น่ากลัวจะไม่น้อย อาจจะมากไปนิดนึง ตัวอย่างเมื่อคราวองค์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมพระสงฆ์ เวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงเทศเรื่องหนึ่ง ทรงเทศจบแล้วจึงถามพระสารีบุตร ว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร ถ้อยคำที่ตถาคตพูดมานี้สารีบุตรเชื่อไหม พระสารีบุตร กราบทูลว่ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ เป็นเหตุให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเกลียดน้ำหน้าพระสารีบุตร โจทจันติถินนินทาพระสารีบุตรกันใหญ่ว่าพระสารีบุตรนี่มีใจกำเริบ ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศได้ปัญญา ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศกับแสดงตน ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตร พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามพระทั้งหลายเหล่านั้นว่าอย่าเพิ่งติสารีบุตรฟังเหตุฟังผลเขาก่อน และองค์สมเด็จพระชินวรยังได้ทรงถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร ที่เธอว่าเธอไม่เชื่อน่ะเธอมีเหตุมีผลยังไง พระสารีบุตรจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่า เมื่อธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องนำเอาไปคิดก่อนและลองปฏิบัติดูก่อน ถ้ามีผลจริงตามที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสข้าพระพุทธเจ้าจึงจะเชื่อพระเจ้าค่ะ ในความจริงเรื่องนี้ผมว่าเป็นละคร ที่พระพุทธเจ้าจะชี้แจงเหตุผลให้บรรดาพระทั้งหลายฟัง การที่พระสารีบุตรจะไปคัดค้านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเจตนานั้นไม่มีเพราะท่านเป็นอรหันต์ พระอรหันต์นี่การไม่เชื่อทรงเดชไม่มี และการที่พระพุทธเจ้าจะพูดไม่ให้มีเหตุไม่มีผล ที่ของที่เป็นไปไม่ได้กับพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตรัสและก็ไม่เคยมีตอนไหน ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสแล้วไม่มีเหตุไม่มีผล พูดแล้วต้องมีผลตามนั้น แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารต้องการให้พระทั้งหลายมีความเข้าใจ ว่าความเชื่อนี่จงอย่าเชื่อทรงเดช เมื่อพูดไปแล้วก็เชื่อทันทีทันใด นั่นเป็นปัจจัยคืออารมณ์ของคนโง่ไม่ใช่คนฉลาด เมื่อเขาบอกมาแล้วเราก็รับฟังอย่าเพิ่งค้าน หรือว่าอย่าเพิ่งเชื่อ จำไปแล้วก็ไปใคร่ครวญด้วยปัญญาลองทำตาม เวลาที่ลองทำตามนั้นต้องทำให้มันถึงที่สุดเอาชีวิตเป็นข้าเป็นเดิมพัน คือคิดว่าแลกกันถ้าผลที่ฟังมามันยังไม่เกิดเพียงใดเราตายเสียดีกว่า ต้องถือน้ำใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่บรรลุอภิเศกสัมมาสัมพุทธญาณเป็นสำคัญ นี่อย่างนี้องค์สมเด็จพระภควัน ต้องการให้พระทั้งหลายปฏิบัติแบบนี้ เราก็เหมือนกัน พวกท่านก็เหมือนกันฟังผมพูดแต่ที่ผมพูดนี่มันไม่ใช่ความรู้ของผม เป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนมา ผมจำมันได้สักหนึ่งในหลายแสนล้าน คือว่าคำว่าหนึ่งในหลายแสนล้านนี่พระพุทธเจ้าท่านรู้เกินไปกว่านี้หลายแสนล้านเท่า แต่ผมอาจจะจำได้มาสักหยดนิดเดียว แต่ถึงกระนั้นก็ดี แม้แต่หยดเล็กหยดใหญ่ก็ตามทีธรรมะนี้เป็นของพระพุทธเจ้านะครับ จงอย่าถือผมเป็นสำคัญ เวลาที่ท่านฟังธรรมะจงนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่านึกถึงผม ผมไม่ได้มีความรู้อะไร เวลานี้ผมก็กางตำราหัวข้อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสมาบอกกับท่าน ไม่ใช่ว่าผมเป็นผู้วิเศษรู้ทั้งหมด เป็นอันว่าศรัทธานี่มีความเป็นใหญ่ อะไรก็ตามถ้าเราขาดศรัทธาความเชื่อมันจะไม่เกิดผลใดๆทั้งหมด ถ้าเราเรียนหนังสือกับครูเราไม่เชื่อครูความรู้มันก็ไม่เกิด จะประกอบกิจการงานใดๆไม่เชื่อคนนี้ก็ทำมาแล้วมันก็เสร็จเป็นอันว่าประวัติศาสตร์มีความสำคัญ คำว่าประวัติศาสตร์เราจะทำอะไรก็ต้องดูคนก่อนที่เขาทำด้วยก่อนว่ามันดีและมันเลว ไม่ใช่การค้าเขาค้าแบบนี้ขาดทุนแล้วก็ค้าบ้างแล้วก็เลยขาดทุนอีกราย ฉะนั้นจะต้องอาศัยปัญญาเข้าประกอบกับศรัทธาแต่ศรัทธานี่เป็นตัวนำฉะนั้นคนที่มีศรัทธาจริตถ้าได้ครูดีจึงเป็นพระอริยเจ้าง่าย สองวิริยะความเพียร การกระทำงานทุกอย่างต้องมีอุปสรรค ถ้าเราเกิดการท้อถอยไม่มุมานะเพียรต่อสู้มันไม่สำเร็จ ทำงานทุกอย่างถ้าใช้แรงกายมันก็เหนื่อยถ้าไม่ภาคเพียรทำไม่ต่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อยงานนั้นก็ไม่บรรลุผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน กำลังปฏิบัติในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้จงอย่าทิ้งบุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการ คือทานามัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จในการภาวนานี่เป็นการเริ่มต้น และในการต่อไปเราก็ต้องห้ำหั่นสังโยชน์10ประการให้พินาศไป มันจะยากลำบากเพียงใดเราก็สู้เอาชีวิตก็แลกอย่างพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นของไม่ยาก ตอนนี้ความเพียรนี้ก็มีความเป็นใหญ่ในการต่อสู้กับอุปสรรค แต่ข้อที่สามท่านบอกสติสตินี่ก็ใหญ่ สติตัวระลึกนึกไว้ว่านี่เราตั้งใจว่าเราจะทำอะไร เราจะปฏิบัติอะไรเราจะสังหารอะไร คำว่าสังหารนี่ไม่ใช่คนหรือสัตว์ หรือว่าเราจะทำกิจการงานอะไรตั้งสติคุมเขาไว้นึกเขาไว้อย่าละทิ้งอย่าลืม นี่ก็เป็นใหญ่เหมือนกันถ้าขาดสติสตัวก็พัง สี่สมาธิความตั้งใจมั่นว่าเราจะห้ำหั่นไม่ให้ได้ ถ้าสิ่งนี้ยังไม่สำเร็จเพียงใดจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาด นี่สมาธิก็ใหญ่ ถ้าขาดสมาธิสักตัวมีแต่สติก็ชักยุ่งเหมือนกัน เพราะอารมณ์มันไม่ทรงตัว ทีนี้ปัญญาความรอบรู้ตัวนี้ตัวสำคัญ ปัญญาต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญนี่ศรัทธานี่ต้องใช้ปัญญาเข้าประกอบ ถ้าไม่มีปัญญาประกอบเชื่อทรงเดชพระพุทธเจ้าติว่าโง่เห็นไหมนะ ความเพียรมุ่งมั่นทำกิจการงานนั้นต้องใช้ปัญญาเข้าพิจารณาเสียก่อนว่าที่เราจะทำลงไปเนี่ย จะบากบั่นลงไปนี่มันถูกมันหรือมันผิดมันดีหรือมันชั่วมีผลมีสุขหรือมีทุกข์อย่าเพียรทรงเดช สติอารมณ์ที่เรานึกเข้าไว้ไอ้ที่เรานึกได้เข้าไว้เนี่ยถ้านึกอะไรกันแน่ ต้องใช้ปัญญาเข้าพิจารณาว่าสิ่งที่เรานึกไว้นี่มันเป็นทางของกุศลและกุศล มันเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์และเป็นทางสร้างความทุกข์ นี่ความตั้งใจมุ่งมั่นว่าเอาแน่ไม่ยอมปล่อยก็ต้องใช้ปัญญาเข้า เพราะการตั้งใจมั่นเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนมันมั่นกับอะไรเข้าไว้ถ้าไปมั่นกับสิ่งสกปรกมันก็เปื้อนมั่นกับของสะอาดมันก็สะอาดด้วยช่วยมีความสุขช่วยมีความงาม เป็นอันว่าถ้าใหญ่จริงๆในที่นี้ก็คือปัญญา ต้องเป็นพี่เลี้ยงรับผิดชอบทั้งหมดศรัทธา ความเชื่อวิริยะความเพียรสติการระลึกได้สมาธิการทรงตัวการตั้งใจมั่น ต้องมีปัญญาประกอบด้วยประการทั้งปวง คุณธรรมทั้งห้าประการนี้เป็นกำลังใหญ่ จะทำอะไรก็สำเร็จหมด เห็นจะไปซ้อนกันกับ อะไรนะ จะไปซ้อนกันกับ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาทสี่ แต่ความจริงไม่ซ้อนกัน ก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่เป็นตัวกำลังนั่นเป็นผลความสำเร็จ แล้วสำหรับเรื่องนี้ผมก็ระงับไปแค่นี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของนิวรณ์ ท่านแปลว่าอย่างนี้นิวรณ์ว่าธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดีเรียกว่านิวรณ์ มีอยู่ห้าอย่าง ที่พวกเราฟังกันบ่อยๆหนึ่งพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้น เรียกว่ากามฉันทะ สองปองร้ายผู้อื่นเรียกว่าพยาบาท ความสามความที่จิตหดหู่และเคลิบเคลิ้มเรียกว่าถีนมิทธะ ห้าฟุ้งซ่านและรำคาญเรียกอุทธัจจะกุกุจจะ หกลังเลไม่ตกลงได้เรียกว่าวิจิกิจฉาคือสงสัย เป็นนั้นว่าความชั่วของใจห้าอย่างนิวรณ์ นิวรณ์นี่ผมขอเรียกว่านิวรณ์ความชั่วของใจ ถ้าใจมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในนิวรณ์ห้าประการนี้ต้องถือว่าเป็นความชั่ว ชั่วเพราะอะไรเพราะจิตใจไปหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส มันก็จมอยู่ในกองทุกข์ ถ้าอารมณ์ไปปองร้ายพิฆาตเข่นฆ่าคนอื่นเขาไปคิดอย่างนั้นอารมณ์มันก็ฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ มันก็มีแต่ความขัดข้องไม่มีอะไรดีเลย และอีกประการหนึ่งจิตหดหู่เคลิบเคลิ้มไม่กระปรี้กระเปร่า จะทำอะไรก็ไม่จริงไม่จังกระปกกระเปรี้ยอย่างนี้มันก็ไม่สำเร็จมรรคผล ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญเสียง จิตไม่ตั้งตรงทำอะไรไม่ว่าการงานอะไรเมื่อเสร็จ ไม่มีผล ถ้ากิจการนั้นถ้าเราทำไปลังเลสงสัยมันจะมีผลหรือไม่มีผล ดีหรือไม่ดีทำมันไปทำไปก็คิดไปไม่ตกลงใจงานนั้นมันก็เละใช้ไม่ได้ นี่ผมขออธิบายสั้นๆเพราะเรื่องนิวรณ์เราเรียนกันมามาก วันนี้เป็นสองสามอย่างนี้ก็เรียนแค่นักธรรมตรีก็แล้วกัน ถ้าผมจะพูดเรื่องนิวรณ์จริงๆแล้วคุณญาณอรหันต์เกิด ก็ดู แต่นั้นจะมีหรือไม่มีไม่ทราบในกรรมฐานบทใหม่แต่ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตร ที่สอนเมื่อปี17และ18เนี่ยมีแน่ สำหรับข้อนี้ขอผ่านไป เพราะยังอธิบายมากยังไม่ถึงขั้นและไม่จำเป็น อธิบายมากหลายวันจบครับนิวรณ์ ต่อไปก็เรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ ขันธะนี่เขาแปลว่ากองนะครับ ท่านบอกกายกับใจนี้แบ่งออกเป็นห้ากอง คือร่างกายของเรา ร่างกายและอารมณ์ของใจ ไม่ใช่กายกับใจแต่กายกับใจก็เป็นสองกองคือกายหนึ่งกายใจหนึ่ง นี่กายกับใจนี่แบ่งออกเป็นจริงๆในห้ากองเรียกว่าขันธ์ห้า คือหนึ่งรูป รูปนี่เป็นกาย สองเวทนาสามสัญญาสี่สังขารห้าวิญญาณ ตั้งแต่สองถึงห้านี่เป็นเรื่องของใจเป็นอารมณ์ของใจ นี่ฟังคำอธิบายของท่านเสียก่อน ท่านอธิบายว่าธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ไปชุมกันในกายนี้เรียกว่ารูป ใช่ไหมครับที่ศึกษากันมาแล้วนี่นะ ร่างกายนี้มันเกิดขึ้นมาด้วยธาตุสี่ที่เข้ามาประชุมกัน ได้เรียกว่ารูปคำว่ารูปนี่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า มหาภูตรูปนะครับ พอดีจะไปเจอในหลักสูตรต้องทำโทก็จะเอาละสิสิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นรูปก็เรียกอุปาทายรูป มหาภูตรูปคือรูปที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟนี่ตามองเห็น ถ้าอุปาทายรูปนี่มันพวกเอาแล้วก็ไปฟังกันได้ความรู้นักโทนี่เป็นนักดนตรีครับ เดี๋ยวมันจะยุ่ง ฉะนั้นบอกว่าความรู้สึกอารมณ์ว่าเป็นสุข คือสบายกายสบายใจ หรือเป็นทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือเฉยๆไม่มีความรู้สึกว่าทุกข์จิตโปร่งเรียกว่าเวทนา คำว่าเวทนานี่แปลว่าเสวยอารมณ์ หมายความอารมณ์มันเป็นสุขหรือว่าอารมณ์เป็นทุกข์หรืออารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ อารมณ์ที่เป็นสุขเรียกว่าสุขเวทนา อารมณ์ที่เป็นทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายใจนะครับเรียกว่าทุกขเวทนา อารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์เรียกท่านว่าเป็นอารมณ์เฉยๆเป็นอัพยากฤต ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์จริงๆถึงขั้นไม่ใช่อารมณ์ว่างเฉพาะนี่คืออารมณ์ของนิพพาน ท่านที่เป็นอรหันต์ท่านไม่สุขไม่ทุกข์ ให้สุขที่หมายสุขจากวัตถุสุขจากกามคุณนะครับไม่มีสำหรับพระอรหันต์ แล้วท่านก็ไม่ทุกข์ใจเมื่อสิ่งใดจะสลายไปแม้ตัวจะตายท่านก็ไม่ทุกข์ นี่เป็นเรื่องของเวทนาแปลความเสวยอารมณ์ นั่นกล่าวไปว่าความจำได้หมายรู้คือจำรูป จำเสียงจำกลิ่นจำรส จำการสัมผัสถูกต้อง จำอารมณ์ที่เกิดกับใจที่ใครเขาว่าอะไรมันก็จำได้ ตรงความจำนี่เรียกว่าสัญญาสัญญานี่ก็คือความจำ ที่ผมบอกว่าสัญญามันไม่ใช่ปัญญาปัญญามันเป็นความคิดสัญญาเป็นความจำครับ ปัญญาเนี่ยตัวคิดขยายความเพื่อความเข้าใจ สัญญาจำเขาว่ายังไงก็ว่าไปอย่างนั้น นี่เจตสิกธรรม ไอ้เจตสิกนี่มันกระแสมันแยกมาจากจิต อารมณ์ที่เกิดกับใจ เอาละครับอารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นส่วนดีเรียกว่ากุศล เป็นส่วนชั่วที่เรียกว่าอกุศล เป็นส่วนกลางๆไม่ดีไม่ชั่วเรียกว่าอัปยากฤต อันนี้เรียกว่าสังขารไอ้สังขารตัวนี้ไม่หมายความร่างกายมันเป็นอารมณ์ของใจ หมายความว่าอารมณ์ของใจหรืออารมณ์ที่เข้ามาหนุนใจเข้ามาแทรกกับใจ ถ้าเป็นอารมณ์ด้านดีเป็นปัจจัยของความสุขท่านเรียกว่ากุศลคือฉลาด ถ้าอารมณ์ด้านชั่วสร้างความทุกข์เรียกอกุศลแปลว่าโง่ ไม่ฉลาดก็โง่ หรือว่าที่อยู่เฉยๆไม่ย่องไม่ยุ่งกับความดีความชั่วเรียกอัปยากฤต อารมณ์อย่างนี้เข้ามาสิงใจอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าสังขาร จำให้ดีนะครับบาลีนี่กับภาษาไทยไม่เหมือนกันภาษาไทยสังขารหมายถึงร่างกาย แต่ว่าบาลีสังขารนี่หมายถึงอารมณ์ที่เข้ามาคุมใจ นี่เวลาเหลือนิดเดียวนี่ก็รับ ผมไม่อธิบาย ความรู้อารมณ์ในเวลาที่เมื่อ รูปมากระทบตาเป็นต้น เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณนี่แปลว่าการรู้วิเศษรู้เห็นตาเห็นรูป เป็นจักขุวิญญาณ หูฟังเสียงเป็นโสตวิญญาณ จมูกกระทบกลิ่นเรียกว่าฆานวิญญาณลิ้นกระทบรสเรียกว่าชิวหาวิญญาณ กายถูกต้องสัมผัสด้วยกายวิญญาณไอ้วิญญาณนี่แปลว่ารู้วิเศษ รู้เปรี้ยวรู้เค็มเค็มรู้หนาวรู้ร้อนวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่ใจเนี่ยครับ ไอ้ที่เขาเขียนไว้เทศไว้มักจะบวกกันด่านี่ผมงงเต็มที วิญญาณตัวนี้ไม่ใช่ใจมันเกาะอยู่กายเมื่อกายพังเมื่อไรวิญญาณตัวนี้ก็พังด้วย ผมขอย่อสั้นๆเรียกว่าคำว่าวิญญาณคือประสาทสำหรับรับการสัมผัสรู้เรื่อง หรือว่าประสาทที่รับรู้แห่งการสัมผัสเรียกว่าวิญญาณ จำง่ายๆนะครับเมื่อผมเรียนมาก็ไม่มีใครอธิบายแบบนี้เหมือนกัน นี่ขันธ์ห้านี้ย่นเรียกว่านามและรูป ขันธ์ห้าเนี่ยที่เขาสอนรูปนามรูปนามนามรูป ท่านแยกกันว่า เรียกว่านามและรูปนะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมเข้าจัดว่าเป็นนาม สำหรับรูปคือร่างกายจัดเป็นรูป ถ้าเราสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ วันนี้พูดไม่ยาวเพราะเรื่องมันไม่น่าจะพูดยาว อย่างนิวรณ์ห้าน่าจะยาวยาวก็ยาวพังเลยท่านฟังกันแย่ เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะหมดเวลาแล้ว ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่านจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนแล้วทุกท่านสวัสดี